ผังงานคืออะไร ผังงานก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ใช้ในการวางแผน หรือออกแบบการแก้ปัญหาเพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติตาม หรือเขียนโปรแกรม หรือสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ง่ายขึ้น ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับจะถูกกำหนด โดยสถาบันแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับ จะเป็นมาตรฐานสากล เราจะไปที่ไหนประเทศไหนก็ตาม ถ้าเรียนเกี่ยวกับผังงานนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์นี้ทั้งหมดนะครับ เราจะไม่สามารถดัดแปลงหรือแก้ไขหรืออะไรก็ตามนะครับ ให้แตกต่างไปจากนี้นะครับ อย่างเช่น สัญลักษณ์จุดเริ่มต้นก็จะเป็นลักษณะแคปซูลนะครับ คล้ายๆกับแคปซูล เราก็จะเขียนเป็นแบบนี้ นักเรียนบางคนก็อาจเอ๊ะมันเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยม เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีมนนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ให้มันเห็นชัดเจนว่าเป็นรูปแคปซูลนะครับ เราจะไปดัดแปลงหรือแก้ไขเป็นรูปแบบ อื่นตามใจเรานี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นมาตรฐานสากลที่เขากำหนดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในม.1 นะครับ เราก็จะเรียนอยู่แค่เอา เป็นสัญลักษณ์พื้นฐานง่ายๆ อยู่ 4-5 สัญลักษณ์นี้ก็พอนะครับ แล้ววิธีการทำนะครับ เดี๋ยวจะพาทำในคอมพิวเตอร์ต่อไป ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียนนะครับ ก็ ลองฝึกปฏิบัติในสมุดดู
ทีนี้วิธีการทำก็จะมีวิธีอยู่2แบบ แบบแรกทำในสมุดแบบที่2ทำในคอมพิวเตอร์ ในที่นี้เราจะพาทำในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ก็จะเหมือนกันกับในสมุดนั่นเอง แต่ในคอมพิวเตอร์นี้จะสะดวก ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปที่จุด9จุดแล้วก็เลือกคำว่าสไลด์นะครับ เลือกสไลด์เลือกเรียบร้อยหรือยัง เลือกเรียบร้อยแล้วก็มาหน้านี้นะครับ มันก็จะมาหน้านี้เราก็ไปที่คำว่าว่างนะครับ กดว่างเลย มันก็จะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ชื่อสไลด์ เราก็ใส่ชื่อไปเลย งานนี้เป็นงานที่2นะครับ งาน2สมมตินะหรือใส่ชื่อเป็น อะไร ก็ชื่อเรานั่นแหละ งาน2มีใครบ้างงาน2งานที่2จุดจุดจุดงานที่2กฤษดางานที่2จารุพัฒน์ งานที่2ชิงชัยก็ว่าไป แล้วแต่เราจะใส่นะครับ เวลาใส่ชื่อเราก็ใส่ตรงนี้นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะ ในโทรศัพท์ทำได้ไหมก็น่าจะทำได้อยู่นะ แต่นี้เอาคอมพิวเตอร์ก่อน ผังงานนะครับ ครูก็จะใส่ผังงาน งาน2ผังงานนี่ใส่ไปเรียบร้อย ในการเขียนผังงานนะครับเราจะเขียนให้จบภายในหน้าเดียว คำว่าหน้าเดียวหมายความว่าอย่างไรก็คือในกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวเนี่ยในหน้าเนี่ย เขียนให้ได้อยู่ในนี้แหละ นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราไม่เอานะครับเราก็คลิกก่อนแล้วก็กดปุ่ม delete ออกเลยนะครับไม่เอา กดปุ่ม delete รู้จักปุ่ม delete ไหม คลิกเป็นขึ้นสีฟ้าแล้วก็ปุ่ม delete อยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีตัวคำว่า DELETE นั่นนะ อยู่ที่คีย์บอร์ด มันจะอยู่แถวๆใกล้ๆกับตัวเลขนะครับดู ใกล้ๆกับตัวเลขใกล้ๆกับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนั่นน่ะปุ่ม delete นะครับปุ่ม delete เห็นไหมลบได้ไหม <coughs> delete คลิกก่อนคลิกเอาเมาส์มาคลิกที่สี่เหลี่ยมปุ๊บ เรากดปุ่ม delete ทีนี้ สี่เหลี่ยมที่เราจะลบมันนะ ต่อไปนะครับในการ สร้างไปที่รูปร่างก่อนครับไปที่แทรก แล้วก็เลือกรูปร่าง รูปร่าง ดูซิว่ามันจะมีผังงานเนี่ยตรงรูปร่างนะครับมันจะมีผังงานอยู่ตรงนี้เนี่ย รูปแรกตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เอาเมาส์มาชี้มันจะขึ้นบอกว่า flow chart จุดสิ้นสุดเห็นไหมครับ เราก็ลากมาต่อเลยเนี่ยลักษณะ flow chart จุดสิ้นสุดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ได้ไหมครับ ไปที่แทรกแล้วก็เลือกคำว่ารูปร่างไปที่รูปร่างนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่ม flowchart นี่จะอยู่ด้านนี้เนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของ flowchart ทั้งหมดเลยนะครับแต่เราจะเรียนอยู่แค่กี่รูป เราจะใช้อยู่แค่1 2 3 4 5รูปก็พอนะ ที่จริงแล้วมันมีทั้งหมดอยู่เนี่ยนับดูได้มันมีกี่รูป มีเยอะแยะเลยนะครับ flowchart แต่เราจะเรียนอยู่แค่5รูปพอนะ ขั้นสูงขั้น advance ค่อยไปที่รูปร่างเยอะๆเราก็ได้แบบนี้ จุดนี้นะครับตามหนังสือก็บอกว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ ดังนั้นเราก็ใส่จุดเริ่มต้นเข้าไปตัวนี้เป็นจุดแรก เราก็ เราจะใส่คำว่าเริ่มต้นแล้วก็ไปที่ขวานะครับที่ขวาแล้วก็ไปที่แก้ไขข้อความแล้วก็พิมพ์ลงไปเริ่มต้น ที่ครูให้ทำอยู่ในคลาสรูมอยู่ในเนี่ย มันจะสะดวกตรงที่ว่า ทำไปปุ๊บไฟดับปั๊บขึ้นมา งานของเราก็ยังคงอยู่ตลอดนะครับมันไม่หาย ได้แล้วหนึ่งอันเนี่ยเริ่มต้น เดี๋ยวคุณจะย่อละกันย่อหน้าไว้ ฝั่งนี้ นักเรียนก็ อีกฝั่งนี้เป็น ครูจะเอาจากตัวอย่างในงานในอันนั้นน่ะมาทำนะครับ เดี๋ยวเอางานมาก่อน นี่ของครูนักเรียนเห็นอยู่ข้างๆนี้ไหมครับ อันนี้ครูจะเอาผังงานของการเขียน หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมีอะไรบ้างจุดเริ่มต้นนี่เริ่มต้นเราเริ่มแล้วนี่เราใส่ไปแล้วเรียบร้อยต่อไปข้อที่หนึ่งก็บอกว่ารับค่าความยาวฐาน รับค่าความยาวฐานคำสั่งที่ใช้สำหรับรับค่า มีคูณรูปที่เท่าไหร่ครับ ในหนังสือรูปประกอบ รูป คือรูปอะไรรับค่า รับค่ารูปอะไรครับ รูปที่เท่าไหร่ มิตรจิรี การนำเข้าและส่งออกนะครับการรับค่า จะเป็นรูปที่สองคือเป็นรูปขนมเปียกปูนนะครับรูปที่สองเราก็ไปที่แทรกนะครับ แทรกปึ๊บแล้วก็ไปรูปขนมเปียกปูนคือตัวนี้เนี่ย ข้อมูล แล้วก็ปึ๊บนี่ อันนี้ เราก็มาต่อเลยนะครับ เห็นสีแดงๆนี้ไหม สีแดงๆนี้คือสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเราวาง flowchart ตรงกันแล้วตรงกลางพอดีเป๊ะ สีแดงๆเราขยับปุ๊บมันจะมีสีแดงๆแวบขึ้นมานิดนึง คลิกเคลื่อนย้ายนี่ ถ้าเราย้ายออก มันจะมีสีแดงๆสีแดงๆเรารับค่าอยู่กี่อันรับค่ามีอยู่2อันนะครับคือความยาวฐานแล้วก็ความสูงเราก็เขียนไปเลย เขียนไปเลยนะครับรับค่า จะเขียนอยู่2อันก็ได้อันเดียวก็ได้แล้วแต่สะดวก คลิกแล้วก็เพิ่มแก้ไขเป็นรับ ค่าความยาวฐานนะ ถ้าที่ไม่พอเราก็ขยายได้นะครับขยายออกข้างๆแบบนี้ ขยายออกข้างๆแบบนี้ แล้วก็จัดให้สวยงามจัดกึ่งกลางจัดอะไรให้สวยงามนะครับ เนี่ยอันดับแรก ก็ไปที่แทรกอยู่ในกลุ่มนี้เลยอยู่ในกลุ่มเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยกลุ่มนี้เลยทั้งหมด ทั้งงานจะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับเลือกเอาหน้าตามันคล้ายตรงไหนนี่เลือกเอาเลย นี่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะสี่เหลี่ยมด้านขนานไม่ใช่ขนมเปียกปูน เป็นด้านขนานขนมเปียกปูนอีกรูปหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะได้อีกอันตัวหนึ่งเราก็ คลิกขวาคัดลอกแล้วก็คลิกขวา วางได้ไหม คัดลอกได้แต่วางไม่ได้วิธีการวางก็คือกด Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว V นะ มันจะเป็นการวางกด Ctrl ฐานต่อไป ความสูงความสูง ความสูงเราใส่มา2อันแบบนี้ได้นะครับ ความสูงนี่ได้แล้ว ได้ไหมครับ รับค่าความสูงรับค่าความยาวฐาน ใครจะทำแบบนี้ก็ได้หรือ ใครจะทำเป็น2บรรทัดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ผิดนะ ถ้ามันต่อกันแบบนี้เนี่ยข้อ1ข้อ2มันต่อกันเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ไม่ผิด ทำแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราถ้าอยากให้สวยงามเราก็ทำ สองอันแบบนี้ก็ได้แยกชั้นกัน แบบนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกในที่นี้เดี๋ยวครูพาทำแบบนี้เลยนะครับ ทำอย่างละอัน ต่อไป ข้อที่3เขาบอกว่าคำนวณพื้นที่รูปสามเหลี่ยมจากสูตรเราก็เอาขั้นที่3มา ขั้นที่3นี่ในการประมวลผลนะครับเราจะใช้รูปสี่เหลี่ยม นะ ต่อไปเลย ขั้นที่3เราก็ใช้รูปสี่เหลี่ยมหรือภาพแบบนี้ แล้วเอาข้อความมาจากไหนข้อความเนี่ยเราก็เอามาจากตรงนี้เลย นี่ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเราก็เอาข้อความมาก๊อปเลย ฮะ รับค่าไม่ใช่รักษา เราที่เราเขียน ที่งานครั้งที่แล้วเนี่ยมาเขียนต่อเลย งานครั้งที่แล้วนี่ ครับ ความยาวฐานความสูง ต่อไปแสดงพื้นที่แสดงกับรับค่าใช้ตัวเดียวกันนะครับ แสดงกับรับค่าใช้ตัวเดียวกัน เราก็ แทรก แสดงกับรับค่าใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ แสดงพื้นที่รูปสามเหลี่ยม แสดงผลลัพธ์ พอทอรูปสามเหลี่ยม นี่ แต่ที่เขียนคำย่อเพราะว่ามันไม่พอ เขียนคำย่อ หรือ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมแสดงผลลัพธ์พื้นที่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็ หลังจากแสดงผลลัพธ์เสร็จเราก็จบการทำงานเราก็ไปเอาแทรก รูปร่าง เอาตัวสัญลักษณ์จบมาต่อท้ายเลย จบ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จแล้วอันนี้คือการเขียนผังงาน ต่อไปเราก็มาลากเส้น การลากเส้นนะครับเราจะใช้เส้นลูกศรนะครับลูกศร เวลาลากเส้นลูกศรเนี่ยเราเอาบนลงล่างเท่านั้นนะครับแบบนี้ นะ คำนวณหาพื้นที่ การประมวลผลเราก็ใช้คำนวณ เนี่ยเราก็เอา ลูกศรมาวางต่อกันเลย เนี่ยมันจะลงล่างต่อต่อต่อกันมาแบบนี้ นี่ต่อกันมาแบบนี้ ก็ถือว่าจะนะ แต่ทีนี้ถ้าพื้นที่ไม่พอทำไงเราก็สามารถ ย่อๆลงนิดนึงก็ได้นะครับย่อลงให้มันพอให้มันพอดีนะครับจับขยับให้มันพอดี นี่อันนี้คือจากตัวอย่างนะครับจากตัวอย่างเฉยๆ อันนี้เป็นการฝึกทำนะครับทีนี้เวลาเราจะทำส่งจริงๆเราจะเอาจากตัวไหนมาทำงานนะครับ ให้เราไปเอาตัวที่เราส่งมาจากงานตรงนี้นะครับนี่ ครูให้ทำผังงานอะไรครับครั้งที่แล้วโอ้ยไม่ใช่ผังงานเขียนเรื่องอะไร นี่อันนี้เป็นของจุลิรัตน์ จุลิรัตน์เนี่ยครูให้ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายก่อน นี่ผังงานที่เป็นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับเราก็เอาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมาทำเป็นผังงานเพื่อที่จะส่งในวันนี้ นะพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เราก็ดูตัวอย่างดูตัวอย่างจากไหน ดูตัวอย่างจากรูปสามเหลี่ยมนี่แหละมันก็ไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกันเลย เราก็เปลี่ยนแค่สูตรแค่นั้นแหละ นะรูปสี่เหลี่ยมเราก็เปลี่ยนแค่สูตร เนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่สูตรนะครับเราก็ใช้ได้แล้วที่เหลือเราก็แก้ไขข้อความเอา รูปสี่เหลี่ยมมันเป็นความยาวฐานไหมไม่ใช่ รูปสี่เหลี่ยมมันเป็นอะไรครับ เป็นความกว้าง ความกว้างเราก็เปลี่ยนราคาความกว้าง ถ้ารูป ถัดไปก็เป็นรับค่าความสูงเราก็เปลี่ยนสองอันนี้แค่นั้นเองรับค่าความ กว้างความยาว คำนวณสูตรคำนวณรูปสี่เหลี่ยมใช้สูตรเดียวกันกับรูปสามเหลี่ยมไหม ไม่ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็น สูตรของรูปสี่เหลี่ยม นอกนั้นก็ คล้ายๆกันนะครับสัญลักษณ์เหมือนกันเป๊ะแต่สิ่งที่แตกต่างคือข้อความที่อยู่ข้างในมัน เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์คืออะไรก็คือป้ายบอกว่า อันนี้คือผังงานอะไรนะครับเราก็ เขียนออกไป ผังงาน หาพื้นที่ หาพื้นที่รูปกูจะเขียนเป็นย่อๆเอาละกันพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เราก็เขียนเป็นผังงานออกมาแบบนี้ เป็นป้ายประกาศบอกแบบนี้ เรียบร้อย เราก็ส่งได้เลยทีนี้ สำหรับคนที่ อยู่บ้านไม่มีคอมทำยังไง เขียนใส่สมุดเอานะครับไม้บรรทัดขีดสวยๆเขียนวาดรูปขึ้นมา แล้วส่งถ่ายรูปส่งเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ
ต่อไปนะครับส่วนภาระงานของนักเรียนเราจะเอามาจากไหน ภาระงานของนักเรียนนะครับเราจะเอามาจาก งานชิ้นที่1ก็คือ ที่ครูเคยสั่งไปแล้วก็คืองาน ให้นักเรียนเขียน รหัสลำลองการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมกับรูปวงกลมนะครับ ซึ่งนักเรียนไม่แน่ใจว่านักเรียนทำหรือเปล่าให้เราเอามาจากตรงนี้นะครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมและรูปวงกลมเอามาเขียนเป็นผังงานนะครับเอามาเขียนเป็นผังงานออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าไปลอกตามตัวอย่างที่ครูทำอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ในตัวอย่างนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเอามาจากรูปสามเหลี่ยมนักเรียนอย่าไปเอาลอกตรงนั้นนะครับเราก็มา เอาแนวทางรูปสามเหลี่ยมนั้นมาปรับเป็นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมแทนนะครับ